เมื่อเช้ามาพี่น้องครับตั้งหลักตื่นได้โอ้โหทะลักทลายถล่มเข้ามาดูว่าด้วยเรื่องข้าวหมกไก่ คือปัญหามันมีอยู่นิดเดียวพี่น้องครับ มีพรรคพวกเราผู้ปรารถนาดีเนี่ย ไปเหมาข้าวหมกไก่มาให้ แล้วก็มาจากร้านร้านหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อร้านเขาแล้วครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไปทำลายเขาเพราะเขาได้ทำลายตัวเองย่อยยับแล้ว เอาข้าวหมกไก่ร้านนั้นก็มาตั้งเต็นท์อยู่แถวนี้ครับ บริการพี่น้อง ปรากฏว่าอีท่าไหนยังไงก็ไม่ทราบ คนในร้านข้าวหมกไก่อาจจะเป็นลูกเป็นหลานผมไม่รู้นะ ไปโพสต์ข้อความใน Facebook โชว์รูปตัวเองกำลังเป่านกหวีดด้วยความภาคภูมิใจหลับตาพริม ประมาณว่า เป็นกปปส.พันธุ์แท้ แล้วก็กระแนะกระแหนเชือดเฉือนคนเสื้อแดงต่างๆนานาเยาะเย้ยอีกต่างหาก วันนี้มารับสตังค์แล้วไอ้พวกเสื้อแดงมันไม่รู้เรื่อง เอานกหวีดมาค้าขายข้าวอยู่ในนี้ โอ้โหพี่น้องครับ ทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPad เกือบพังครับ พี่น้องส่งเข้ามาชนิดที่เรียกว่าเปิดไลน์ไหนก็เจอไลน์นั้น ดีนะครับผมวาง iPad ห่างตัวหน่อย ไม่งั้นอารมณ์โมโหของพี่น้องเนี่ยคงจะดันผ่านไลน์มาจิกหูผมไปฟังตั้งแต่กลางดึกแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาก็เช็คข่าวก็ทราบว่า กอแก้วพิกุลทองสมหวังอัศราศี บรรดาพวกเราที่มีในการรับผิดชอบตรวจสอบข้อมูลตั้งแต่เช้า แล้วก็สั่งยุติการดำเนินการทันที ก็คือร้านนี่เป็นนกหวีด แล้วพวกเราปรารถนาดีไปเอามาเลี้ยงพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ไม่รู้ เอามา แล้วดันมาแสดงความเป็นนกหวีดเหยียบย่ำคนเสื้อแดงก็เลยยุติไป ผมก็ถามว่าสั่งกันมาวันละกี่จาน คนที่เขาบอกว่าเขามีใจเอื้อเฟื้อเขาบอกสั่งมาวันหนึ่ง 2,000 จาน จานหนึ่งตก35 บาท วันหนึ่ง 70,000 นะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะสั่งกันกี่วันนะแต่ในที่นี้สันนิษฐานสมมุติว่าถ้าสั่งทุกวันเนี่ย วัน 70,000 ถ้าเขาชุมนุมกัน70 วัน 700,000 ถ้าเขาชุมนุมกันเดือนหนึ่ง2 ล้าน 1ปรากฏว่าทุกอย่างหายวับไปกับตา แล้ว ก็โทษอะไรใครไม่ได้นะครับ จริงๆเรื่องค้าเรื่องขายกับเรื่องการเมืองมันคนละเรื่อง แต่ถ้าท่านตัดสินใจแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้เพื่อความสบายใจของประชาชนเราก็ต้องบอกเจ้าภาพรายนั้นบอกว่าหยุดก่อนนะครับถ้าเจ้านี้เจ้าอื่นค่อยมาว่ากัน ดังนั้น ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ร้านไหนใครออกร้านมายังไง ที่เอามาดูแลพี่น้องคนเสื้อแดงให้ได้กินได้ดื่มกันนั้น ถ้าผู้ค้าไม่สบายใจ ถ้าผู้ค้านกหวีดเข้าสิงอยู่ แล้วอยู่ดีๆผีนกหวีดเฮี้ยน อาละวาดขึ้นมาเนี่ยขอให้ท่านกรุณาแสดงตัวเราไม่ทำร้ายใดๆทั้งสิ้นแต่จะเชิญท่านเดินทางกลับไปโดยสวัสดิภาพ ขออย่าให้มีเรื่องราวไม่สบายใจกันแบบนี้อีกนะครับ คนเสื้อแดงเนี่ย มันต้องกินต้องดื่มเหมือนคนอื่นแหละครับแต่เกียรติยศศักดิ์ศรีเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่ามันสำคัญกว่า คนเสื้อแดงอดข้าวอดน้ำวันครึ่งวันเนี่ยพอทนได้ แต่อดที่จะต่อสู้เวลาถูกหลู่เกียรติเนี่ย มันอดไม่ได้ ดังนั้นเวลาพี่น้องผมไปยืนเข้าแถวเนี่ย ท่านชั่งใจนะครับว่าท่านพร้อมไหมเต็มใจไหมสบายใจหรือเปล่าไม่สบายใจบอกเลิกออก